ประวัติศาสตร์จีน ราชวงศ์โจวตะวันตก ปราบกบฏอู่เกิง หลังจากพระเจ้าโจอู่สิ้นพระชนม์ พระราชโอรสเฉิงหวังได้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อมา แต่เนื่องจากเฉิงหวังยังอยู่ในวัยเยาว์เพียงแค่ สิบสาม ปี เกรงว่ากองกำลังของราชวงศ์ซางอาจกลับมาผงาดอีกครั้งภายใต้การปกครองที่อ่อนแอของยุวกษัตริย์ จึงมอบหมายให้อาของเขาโจกงเป็นผู้สำเร็จราชการแทน โจกงนั้นเป็นน้องชายต่างมารดาของพระเจ้าโจอู ก่อนหน้าที่โจกงจะมาสำเร็จราชการแทนเฉิงหวังที่นครเฮาจิง เมืองหลวงราชวงศ์โจ โจกงดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองแคว้นหลู่มาก่อน ดังนั้นบุตรชายคนโตของเขาชื่อป๋อฉิน จึงได้รับสืบทอดตำแหน่งเจ้าแคว้นหลู่ต่อจากบิดา ซึ่งในปัจจุบันได้มีการขุดค้นทางโบราณคดี พบซากเมืองโบราณแคว้นหลู่ที่เมืองชวีฝูของมณฑลซานตง แต่หนทางการสำเร็จราชการแทนกษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์โจนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ น้องชายมารดาเดียวกันของพระเจ้าโจอู กวนสู้และไช่สู้ ไม่พอใจที่โจกงเป็นพี่น้องต่างมารดา แต่จะมาสำเร็จราชการแทน จึงปล่อยข่าวใส่ร้ายโจกง กล่าวหาว่าโจกงวางแผนแย่งชิงบัลลังก์เฉิงหวัง โจกงสำเร็จราชการแทนพระเจ้าโจเฉิงอยู่หลายปี ช่วงแรกๆของการครองราชย์ พระเจ้าโจเฉิงได้แต่งตั้งให้เซ่ากงซื่อไปสำรวจละแวกเมืองลั่วหยาง เพื่อก่อสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ ไม่นานนัก เมืองหลวงแห่งใหม่คือลั่วอี้ หรือนครหลวงตะวันออก ก็รวมเข้ากับเมืองเฮาจิง เมืองหลวงเดิมซึ่งพระเจ้าโจอู่ได้สร้างไว้ จนกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม การปกครอง และการทหารของราชวงศ์โจวตะวันตก และเพื่อล้มล้างแนวคิดกอบกู้บ้านเมืองของประชาชนชาวซาง พระเจ้าโจเฉิงจึงอพยพชาวซางเข้าสู่เมืองหลวงแห่งใหม่ด้วย ต่อมาอูเกิง บุตรชายของพระเจ้าตี้ซินได้เข้าร่วมกับกวนสู้และไช่สู้ รวบรวมแว่นแคว้นเล็กๆทางภาคตะวันออก อันได้แก่แคว้นสุย แคว้นเหยียน และแคว้นป๋อกู ซึ่งอยู่ทางมณฑลเจียงซูและอานฮุยในปัจจุบัน เพื่อเป็นฐานก่อการกบฏ โจกงจึงต้องใช้กำลังทหารเข้าปราบปราม โดยใช้เวลาถึงสามปี สุดท้ายจึงสามารถปราบกบฏอู่เกิง กวนสู้ และไช่สู้ลงได้ หลังจากนั้นได้ประหารอู่เกิง และกวนสู้ และเนรเทศไช่สู้ออกจากเมืองหลวงไป จากการปราบปรามกบฏครั้งนี้ทำให้ราชวงศ์โจเริ่มมีรากฐานที่มั่นคงยิ่งขึ้น ภายหลังเหตุการณ์ปราบกบฏอู่เกิงสงบราบคาบลง โจอู่ก็ได้พระราชทานดินแดนซึ่งเคยอยู่ภายใต้การปกครองของอู่เกิงให้กับน้องชายชื่อคังซื่อ โดยแต่งตั้งเป็นเจ้าแคว้นเว่ยซึ่งปัจจุบันได้ขุดพบซากเมืองโบราณแคว้นเว่ยในอำเภอสวินมณฑลเหอหนานนอกจากนี้พระองค์ยังได้แต่งตั้งเว่ยจือซึ่งเป็นพี่ชายต่างมารดาของพระเจ้าตี้ซินกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ซางที่ไม่ได้เข้าร่วมในการก่อกบฏอู่เกิงขึ้นเป็นเจ้าแคว้นซ่งปัจจุบันคือเมืองซางชิวในมณฑลเหอหนานตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแคว้นเว่ยเมื่อพระเจ้าโจเฉิงพระราชทานที่ดินและไพร่พลให้แก่บรรดาเจ้าแคว้นใดเจ้าแคว้นนั้นก็ต้องจัดพิธีรับที่ดินและไพร่พลนั้น เหล่าเจ้าครองแคว้นที่ได้รับการแต่งตั้งต้องมีกำหนดเวลาแน่นอนเพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าโจเฉิงโดยเจ้าครองแคว้นต้องมีภารกิจในการปกป้องราชสำนักโจและต้องส่งบรรณาการให้กับพระเจ้าโจเฉิงด้วย หากไม่ส่งบรรณาการก็จะถือว่าคิดการก่อกบฏต่อราชสำนักโจต้องได้รับโทษทัณฑ์ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปบรรดาเจ้าครองแคว้นก็มักมีการตัดแบ่งหรือแลกเปลี่ยนดินแดนกันเองจึงค่อยๆเปลี่ยนที่ดินเป็นของตนเองขณะเดียวกันก็มีการบุกเบิกพื้นที่ดินทำกินแหล่งใหม่มากขึ้นเมื่อมีที่นาเป็นของตัวเองมากขึ้นย่อมก่อให้เกิดภาวะที่เป็นการบ่อนทำลายต่อระบบการทำนารวมเกิดขึ้น ส่วนเจียงซ่างที่ได้รับแต่งตั้งไปครองแคว้นฉีปัจจุบันคือเมืองหลินจือในมณฑลซานตง และเซากงที่ครองแคว้นเอี้ยนปัจจุบันคือเขตฝางซานในปักกิ่งก็ได้มีการขุดพบซากเมืองและสุสานของเจ้าแคว้นเอี้ยนอีกด้วย ต่อมาเมื่อพระเจ้าโจเฉิงปราบแคว้นถังได้แล้วก็มอบดินแดนที่ยึดมาได้ให้กับถังสู้หวีซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องปกครองแล้วตั้งเป็นแคว้นจิ้นปัจจุบันมีการขุดพบร่องรอยทางโบราณคดีที่เขตต่อแดนระหว่างเมืองอี้และฉุยเว่ในมณฑลซานซีบรรดาเจ้าผู้ครองแคว้นเหล่านี้มักมีเรื่องขัดแย้งกันบ้างมีสัมพันธไมตรีต่อกันบ้างบางครั้งยังคานอำนาจซึ่งกันและกันเองสภาพการปกครองเช่นนี้ส่งผลให้ในช่วงต้นของราชวงศ์โจมีความสงบและมั่นคงทางการเมืองดังคำกล่าวที่ว่ายุคทองแห่งพระเจ้าโจเฉิงไม่ต้องใช้โทษทัณฑ์แสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมในสมัยพระเจ้าโจเฉิงภายหลังเหตุการณ์ปราบปรามกบฏอู่เกิงแล้วราชวงศ์โจได้มีความสันติสุขระยะหนึ่ง ราชวงศ์โจได้วางระบบการปกครองภายในที่ค่อนข้างจะประสบผลสมบูรณ์มีการกำหนดบทลงโทษที่เป็นระบบกว่าในสมัยซางมีการเตรียมกองกำลังทหารเป็นจำนวนมากกว่าสมัยซางถึงกับมีคำกล่าวว่าภายใต้แผ่นฟ้านี้ผืนดินและไพร่พลล้วนเป็นของพระเจ้าโจเฉิง ในสมัยโจตะวันตกนี้สภาพเศรษฐกิจและสังคมมีความก้าวหน้ายิ่งกว่าราชวงศ์ซางมีการใช้ทาสจำนวนมากในการผลิตก่อให้เกิดภาวะแรงงานเหลือใช้ในสังคมซึ่งทำให้อาชีพงานช่างฝีมือต่างๆได้รับการพัฒนามากยิ่งขึ้น การผลิตเครื่องมือสำริดก็มีความก้าวหน้าอย่างมาก นอกเหนือจากโรงงานเครื่องมือสำริดที่ควบคุมโดยราชสำนักแล้ว เหล่าเจ้าครองแคว้นต่างๆ ก็มีโรงงานสำริดเป็นของตนเอง เครื่องมือสำริดยิ่งมีปริมาณเพิ่มขึ้น ก็ยิ่งมีการนำไปใช้อย่างกว้างขวางมากขึ้น จนแทบจะครอบคลุมในทุกด้านของวิถีชีวิต อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นความเจริญในสาขาอาชีพอื่นๆอีกด้วย การใช้ตัวอักษรก็ยิ่งแพร่หลายมากขึ้น นอกจากการจารอักษรลงบนกระดูกสัตว์แล้ว ในบรรดาแผ่นจารึกที่ทำจากทองแดงนับหมื่นชิ้นที่ขุดพบ ล้วนมีจารึกตัวอักษร ซึ่งบันทึกเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ชิ้นที่พบบันทึกอักษรมากที่สุดมีถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัวอักษร เทียบเท่าเอกสารชิ้นหนึ่งในเวลานั้นเลยทีเดียว เมื่อพระเจ้าโจเฉิงสิ้นพระชนม์ พระราชโอรสโจคัง ก็ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์รัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์โจตะวันตกต่อมา